ทำแหนมปลาส้มนะคะ จากเนื้อปลาบด ตัวนี้จะเป็นเนื้อปลาบดนะคะ ถุงละหนึ่งกิโลเนาะ แล้วก็นี่กระเทียมค่ะ แล้วก็โขลกกระเทียมก่อนเลยค่ะ อันดับแรก เราใส่เกลือลงไปด้วยนะคะ ตอนที่โขลกกระเทียม จริงอยู่ที่ว่าเวลาที่เราจะทำเนี่ยมันก็ต้องใส่เกลืออยู่แล้วนะคะ แต่ว่าถ้าเราใส่ในขั้นตอนที่โขลกกระเทียมเนี่ย มันจะช่วยให้โขลกกระเทียมได้แหลกง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็ โดยความคิดเห็นส่วนตัวนะ จะช่วยให้รสชาติเนี่ยอร่อยขึ้นกว่าตอนที่เราไปคั้น อีกนะคะ เหมือนว่ามันเข้าน้ำเข้าเนื้อได้ดีกว่า
และในส่วนนี้นะคะ อันนี้ก็คือเป็นข้าวเหนียวนึ่งสุกนะคะ แล้วก็นำมาแช่น้ำเนาะ ในช่วงจังหวะที่เราโขลกกระเทียมอะค่ะ เราก็เอามาซาวน้ำล้าง บี้บี้ให้ให้ข้าวเหนียวแตกออกจากกัน แล้วก็ เพื่อที่จะเอาเมือกเอาความเหนียวออกจากข้าวให้ได้มากที่สุดนะคะ ปริมาณข้าวที่เราใช้เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ ข้าวถุงละสิบบาทสองห่อนะคะ ให้เราล้างเมือกออกจากข้าวนะคะ ให้ได้เยอะที่สุด ให้ได้มากที่สุด ที่เห็นนี่ก็คือประมาณ น้ำที่เจ็ดถึงน้ำที่แปดแล้วนะคะ จากนั้นเราก็บีบน้ำออกค่ะ ให้สะเด็ดน้ำมากที่สุดเนาะ ค่ะ จากนั้นเราก็นำเนื้อปลาบดนะคะ มาเทลงในชามผสมเนาะ อันนี้ถุงละหนึ่งกิโลนะคะ เราทำสองกิโลเนาะ จากนั้นเราก็นำกระเทียมนะคะ ที่เราโขลกไว้นั่นแหละ ลงมาใส่เลย พยายามโขลกกระเทียมให้ ละเอียดมากที่สุดนะคะ มันจะได้เข้าน้ำเข้าเนื้อได้ดีขึ้น แล้วก็นำข้าวเนี่ย ที่เราปั้นออกมาจากน้ำเมื่อตะกี้นะคะ มาเทใส่รวมกันเลย ซึ่งในนี้นะจะมี เกลือแล้วก็ แล้วก็ชูรสลงไปด้วยนิดนึงนะคะ ตอนที่เราโขลกกระเทียมเนาะ สำหรับ รายละเอียดเรื่องอัตราส่วนนะคะ เดี๋ยวจะใส่เพิ่มไว้ให้ในช่อง description นะคะ ก็เข้าไปดูกันได้เลย จากนั้นก็ใส่ถุงมือนะคะ แล้วก็คั้นเลยค่ะ คั้นไปจนกว่าเราจะพอใจนะคะ อ้าว ใช่เหรอ อ่า มันจะมีวิธีการสังเกตอยู่นะคะ อ่า ข้อแรกก็คือเวลาที่เราคั้นไป อันนี้คือคั้นไปประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ เราจะสังเกตได้ยังไงก็คือข้อ ข้อแรกเราลองกวาดมือดูนะคะ นี่แบบนี้ ถ้าเนื้อปลายุบรวมกันช้า อ่า นั่นแสดงว่าได้แล้ว แล้วข้อสังเกตข้อที่สองคือ ยกขึ้นแบบนี้ค่ะ แล้วก็ปล่อยให้หยดลงมา มันจะมีความดึงๆอยู่นะคะ ถ้ามันเป็นดึงๆแบบนี้ แบบที่เราเห็นนี้ก็คือสามารถใช้ได้แล้ว เราสามารถที่จะนำไปแพ็คบรรจุได้เลยนะคะ สำหรับใครที่สะดวกใบตองห่ออ่ะก็จะได้ความหอมของใบตองเพิ่มเข้าไปด้วย แต่ว่าสำหรับใครที่ไม่สะดวกนะคะ ก็อาจจะใช้ถุงพลาสติก อย่างนี้ก็ได้นะคะ ก็แล้วแต่ความสะดวกสบายของแต่ละคนเนาะ โอเคค่ะ แล้วเราก็นำไปแพ็คกันเลย ค่ะ สำหรับเราตอนนี้นะ เราก็สะดวกที่จะใช้ถุงพลาสติก มากกว่านะคะ เราตักมาประมาณหนึ่งทัพพีนะคะ แล้วก็ใส่เข้าไปในถุงพลาสติกแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็จะกดๆรีดๆถุงสักหน่อยนะคะ ให้ให้มันสวยๆหน่อยนะ แล้วแต่ใครจะออกแบบเนาะ แล้วก็จะทำแบบนี้แหละ รีดๆจัดท่าให้มันสวยๆนะคะ ให้มันเหมือนหน้าตาคนทำเนาะ <laughs> นะคะ ก็สำหรับ เวลาที่เราจะนำไปปรุงอาหารนะคะ ถ้ามันแผ่นใหญ่ขนาดนี้เนี่ย เราก็สามารถที่จะแบ่งครึ่งหรือว่าแบ่งสี่ส่วนเลยก็ได้นะคะ นี่แบ่งใช้มีดปะเลยค่ะ อืม เวลาทำไปทอดนะคะ สุดยอดเลยเนาะ ถ้าปรุงอาหารกับใบมะกรูดแล้วก็พริกแห้งทอดด้วยนี่ อุ้ย ยิ่ง ยิ่งอร่อยเข้าไปใหญ่ บอกเลยนะคะ แล้วก็มีเคล็ดความรู้ข้อหนึ่งนะคะ ที่จะมาเล่าให้ฟังก็คือว่า อันนี้คือไม่ได้พูดเองนะ มาจาก ขอเรียกท่านว่าอาจารย์ละกันเนาะ ที่แกให้ความรู้ในเรื่องนี้เนี่ย แกบอกว่าถ้าสมมติว่าเราใส่ข้าวเหนียวแช่น้ำนะคะ ถ้าสมมติว่าเราใส่ข้าวเหนียวในส่วนนั้นเยอะเกินไปเนาะ มันจะทำให้เป็นโอโอ เอ่อ ภาษากลางไม่รู้ว่าอะไรนะ แต่ว่าภาษาอีสานคือโอโอ คือมันเกือบๆจะเน่าอะค่ะ มันจะไม่เป็นส้มเนาะ แล้วทีนี้ถ้าสมมติว่าเราใส่กระเทียมเยอะเกินไป มันก็อาจจะทำให้มันเปรี้ยวช้า แล้วถ้าสมมติว่าเราใส่เกลือมากเกินไป มันก็จะเค็ม แล้วก็เปรี้ยวช้าด้วย แต่ว่าถ้าใส่น้อยเกินไป ก็ ก็อาจจะแบบ ค่อนไปทางเน่าเสียได้อย่างเงี้ยนะคะ ก็คือต้องกะปริมาณเนาะ ในอัตราส่วนต่างๆนะคะ ก็ลองไปทำดูนะคะ เราทำในอัตราส่วนนี้ ซึ่งเราจะให้ไว้ใน description นะคะ ก็เข้าไปดูกันได้นะ ไปทบทวนดูกันได้ หรือว่าใครจะปรับเอาตามรสชาติ เอาตามความรู้สึกตัวเองก็ลองปรับดูก็ได้นะคะ ทดลองทำดูเนาะ แล้วมีผลได้ผลยังไงนะ มา มาเล่าให้กันฟังด้วยนะคะ ที่เราทำนี้เนี่ย เวลาที่ ทำก็ ประมาณวันสองวันก็สามารถกินได้แล้วค่ะ ถ้าอากาศอุณหภูมิในช่วงหน้าร้อนหรือว่าหน้าฝนเนาะ ถ้าเป็นหน้าหนาวนะคะ ก็อาจจะสามวันสี่วันขึ้นไป อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศของบ้านเรานั่นแหละ นะคะ เวลาเก็บนะคะ เราก็สามารถที่จะใส่กระปุกหรือว่าถุงพลาสติกห่อซ้ำอีกชั้นนะคะ ให้มิดชิดนะคะ แล้วก็ตั้งไว้ที่อุณหภูมิห้องค่ะ ถ้าสมมติว่าเขากลายเป็นส้มแล้วนะคะ เขาจะมีน้ำออกมา ด้วยนิดนึงนะคะ แล้วก็เนื้อ เนื้อสัมผัสเขาจะแน่นขึ้นนะคะ นี่ ค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยเด้อ แล้วก็ใครที่มีอะไรนะคะ ก็คอมเมนต์มาที่ด้านล่างคลิปได้เลยค่ะ วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ มาดูกันว่าจะพาทำเมนูอะไรกัน แล้วคอยติดตามกันนะคะ สวัสดีค่ะ